คนบอกว่าอยากให้ไปบ้านดานโญ่บ้าง เฮ้ย
ตกใจพ่อ
แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่หิวข้าวอ่ะ
มีอะไรให้กินไหม
มึงบ้าปะเนี่ยมึง
ยีราฟ
กินนี่มึงกิน
เออกู
ม้าลายกินฮิปโปด้วยเหรอ
กูกินได้หมดอ่ะ
หมดหมดไล่สัตว์หมดหมด ครีมผิวขาวเห็นป่ะ Extra White เนี่ย
มึงทาทำไมไม่ใช่ของเขาหรือเปล่า
กูว่าน้ำมันระเบิดนะมั้งเฮีย เอ้ย
ทำอะไรวะพวกมึงอะ
เท่ปะล่ะ
ไง นี่สไตล์ไง
เออเนี่ย
สไตล์เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย
อาทิกี้ตำเสร็จแล้ว
อ้าย ไอ้พวกนี้กำลังอร่อยเลยอ่ะ
ผมแบบขมปลายเลยอะ
กันเยอะ
เราแอบมาหา เพื่อนเราเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อน ชาวแอฟริกาของเรา
นะฮะไอ้ดานโย
ครับผม
เรามาเนี่ยมาบุกถึงห้องมาเลยเดี๋ยวมาดูว่ามันมีหญิงไหม
เซอร์ไพรส์เลยมันไม่รู้ด้วยนะนี่ไม่เราไม่รู้มันอยู่หรือเปล่านะเนี่ย
เออ อี พี นี้บอกเลยนะฮะอันนี้เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากให้ไปบ้านดานโยบ้าง
อย่าอย่าอย่า
แล้วเดี๋ยวยังไม่กินเลยมาเลย จะให้มันทำอะไรไอ้อะไรจะเข้จะเข้ของมันอะ
เออเดี๋ยวให้มันทำอาหารให้กินหน่อย เออไอ้จระเข้ของมันอ่ะ
เดี๋ยวดูดิว่ามันอยู่ไหม
นี่นี่นี่
หญิง
โอ้ผู้หญิงแล้วดูดิ
มีหญิง
กดปะ โอ้โห พอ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  เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยอยู่ มึงอยู่ได้ยังไง
มาทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
ตกใจพ่อ
มึงอยู่ด้วยเหรอ
กูอยู่นี่แหละ
กูมาเซอร์ไพรส์มึงไง
มึงอยู่กับใคร มึงอยู่กับใคร
โอ้โหกูอยู่คนเดียวครับ
กูไม่เชื่อ
อ้าวไม่ใช่อ่ะขอดูขอดูในห้องเออขอดูในห้องเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เดี๋ยวกูเข้าไปบุกหมดอ่ะ มึงแน่ใจนะอยู่คนเดียวนะ
ได้ได้
เชิญเข้าห้องดันโยเลยครับไอ้กูเชิญเข้าห้องเองเลย
มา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 
โอ้โห รอกูเลย
เชิญมาห้องตัวเองเลย
นี่ไม่ไม่บอกใครเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันติดไมค์อะไรก่อน
พวกมึงมา
ไม่แล้วอยู่คนเดียวจริงเหรอ
ก่อนเดี๋ยวแฟนไปไปทำงานครับ
ขอดูหน่อย
อุ้ยโทษครับ
อุ้ยอ้าว แล้วบอกอยู่คนเดียวอีกเอาอีกแล้วโกหก
เปิดเปิดไว้นั่งนี่ เราเคยมาห้องดันโยทีงแล้ว
ใช่เรามาไลฟ์อยู่วันนั้น
นะฮะ นี่ฮะเหรียญก็ยังวางเหมือนเดิม
ใช่
เขาดูวางมันเลย
เฮ้ยแต่เขามีนี่นะวอลเปเปอร์ป่ะ
เฮ้ยทำใหม่อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะเออตอนไม่มีนี่นี่เป็นโค้ชเป็น
ใช่
อันนี้แม่ปะ
โค้ช
แม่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 
ใช่ไหมเออจำได้จำได้จำได้
แม่สวัสดีครับ
เอา
อยู่นะ
อ้าวทำไมก็สวัสดีแม่กูผิดตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยแต่ห้องอยู่ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ้าวไอ้เหี้ย
กูเปลี่ยนดิ
เปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
เออดูดีๆดิเออดูสวยขึ้นไง
ยังไงอ่ะ ก็เมียนี่แหละมันมี
อ๋อเออเนี่ยน้ำ
เออห้องสวย
วอลเปเปอร์
แอร์หยดใช่
ขึ้นไง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
หยดเหมือนเดิมอยู่แล้ว
<laughs> แม่
นี่เป็นไง Player of the Month เห็นป่ะนี่ฟุตบอล
จริงนะ
Golden Star โอ้ย
อยู่คนก็รัก จากไปคนก็จำ
ไปคนก็
เราสร้างผลงานขนาดนี้ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่
<laughs> เราไม่อยู่เราไปไหนอ่ะ
<laughs> กูว่าแล้ว ไม่จะถามแต่เรื่องจะเป็นจะตายเนี่ยเป็นที่อะไร
เอ้ย
ผมสะสมเสื้อบอล
เออ
อืม
ผมจะสะสมที่เป็น legend จริงๆ
เออเออ
ครับ
คือคนที่จากโลกนี้ไปละ
เออผมไม่ใส่เสื้อเขาใช่ไหมคุณใส่เสื้อเขา
นั่นคือ legend และก็คนที่ใกล้จะจากโลกนี้ไปผมก็จะไปเก็บ
เออ
เออ
เสื้อเขา
อ่าเออ
เสื้อนี้เสื้ออะไรเสื้อนี้เสื้ออะไร
เสื้อของบิ๊กบางกอกกลาสครับ
มึงใส่ทำไมวะ
พีรพงศ์
อ่
อ่าพีร
ยังอยู่นะ
า
พงศ์
ยังอยู่ยังอยู่
อ่าอยู่อยู่มีชีวิตอยู่
ตอนนี้สมัยเป็นเบอร์แปดแล้วนะเบอร์หลังๆแล้วนะ
นี่คือปีที่แล้วเองปีที่แล้วเอง
แล้วเลิกแล้วนะ
เออ
เลิกแล้วใช่
อันนี้ก็ legend แล้ว
ใช่ legend แล้ว
นะ
นี่
แล้วตัวนี้ครับ
นี่
เสื้อแบบที่เขาทำให้อยู่พิเศษเลยเหรอหรือยังไง
ใช่มันเป็นพิเศษเพราะว่า
พิเศษยังไง
เพราะอะไร
เป็นผมเล่นประมาณหนึ่งร้อยเกมอ่ะเออกูได้กูได้เสีย
เออ
ไหนดูดิ
นี่มาแบบ
ไหนว้า
เฮ้ยโดนี่
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่จำนวนนัดที่เล่นนะฮะ
แล้วคืออะไร
เอา
จำนวนอายุ
โอ้ย
อายุหน้ามึงดี
คนหรือต้นสัก
อายุเป็นร้อยปีเลยบ้าบอจริง
แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่หิวข้าวอ่ะ
มีอะไรให้กินไหม ไอเนี่ยไอที่มึงพูดอ่ะ
ตอนนั้นมึงบอกมึงจะเอาอะไรอาจิเคอาจิเคอะไรอ่ะ
เออ วันนี้กูบุกมาแล้ว
แม่มาบ้าน
เออ
คนก็ถามมากเลย
กูมาบ้านกูไม่บอกกูต้องทำให้พวกมึงกินอีก
อ้าวแน่นอนดิ
ก็ใช่ไง
เอ้ย
มีไหมมีไหม
ก็ไม่งั้นกูจะได้แดกไหมอาจิเคของมึงอ่ะก็ไม่ได้แดก
ก็มีก็มีก็มีเออเออ
เออ
สักทีอ่ะ
เออก็ดีดีพวกมึงได้รู้
เออ อ่า
เออ
แอฟริกาเป็นเป็นยัง
มีไหม
ทำให้กินหน่อยทำให้กินหน่อย
ไงเออ
แล้วเดี๋ยวมึงมึงมึงก้มอยู่ข้างล่างเดี๋ยวกูทำไก่แล้วมึงกระโดดขึ้นมางับนะ
เรียกคนไม่ตัวนี่ไม่ใช่จระเข้ไอ้บ้า
ปกติเป็นคนทำกับข้าวกินเองไหม
ก็ก็หน่อยนะน้อยมากผมกินข้างนอกตลอดเลย
อ๋อเนอะ ง่ายกว่า
เออง่ายกว่า
นี่คืออาจิเข้เหรอ
นี่คือลูกฟุตบอล
เออ ไม่ใช่ลูกฟุตบอล
มันเหมือนเป็นอะไรวะข้าวเอาแป้งเหรอ
มันเหมือนพวกคีนัว
ไม่แล้วแล้วอันนี้คือเอามาจาก
เหมือนคีนัว
แอฟริกาใช่ล่าสุดที่ตรง
ที่ไทยมีขายปะผมอยากรู้
ก็มีนะบัตรชวนมากมาจากแอฟริกาแหละเขาสั่งจาก
เฮ้ย
และแล้วถ้าจะซื้อต้องไปซื้อที่ไหนซอยนานา
แอฟริกาแล้วก็มาขายที่เนี่ย นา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 ใช่
นานา โอ้นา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 
แต่ซอยนานาเดี๋ยวผมไปซื้อเขาบอกที่โรงแรมราชามีมี
ไม่ได้ซื้อข้าว
กูเคยไปมี
ไม่ใช่ซื้อข้าว
ครับ
ซื้ออะไร
มีก็มีหมดอะรัสเซียเซอร์เบียอะไรมี
ไม่ได้ซื้อข้าวแน่นอน
ไม่วันนี้เราจะทำนี่กับไข่กับกับไอ้นี่เอออันนี้ด้วย
ข้าวกับไก่ อันนี้ด้วยเหรออันนี้ด้วยเหรอเฮ้ย
มึงทำอร่อยไหมเอาจริงๆไม่เอานะไอ้โผล่ไปทีมเงาเท้าคนนี่กูกิน
อันนี้เป็นซุปแบบก็ได้อยู่นะได้อยู่
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารประจำชาติ
เออ ใช่ใช่ที่แอฟริกาเราแบบ
เมนูชื่อว่า
เมนูอาเจเก้
อาจิเก้
อันนี้กินที่นู่นแบบมันแบบ
อาอาจิเก
ที่นู่นนี่คือ
โอ้ทุกวันละกินเช้าเย็น
อ่าอารมณ์เหมือนข้าวผัดบ้านเรา
อะไรก็กินนะ
เออเออ
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะอ่าประมาณนั้นนะ
ข้าวกะเพราบ้านเราอะไร
เออ
เราก็ถูกด้วย
อะไรอันนั้นอันนั้นอะไร
อันนี้คืออาหารประจำชาติของเขาเหมือนกัน
นี่ไม่ไม่เป็นแฟนแฟนซื้อมาไม่รู้เขาซื้อที่ที่คอสโม
คือที่คอสโมอ๋อนี่ขนมไทยนี่หว่า
ใช่ขนมไทยขนมไทย
ขนมไทย
เออ
อันอันอะไรนะ
ขนมผิง
ผิงผิงแต่ว่าเป็นลูกใหญ่หน่อย
ขนมผิง
แกได้เอาดิ
ไอเดี๋ยวก่อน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 
เดี๋ยวค่อยกิน
นี่ดู
แกได้
ค่อยกิน
ในตู้ยงตู้เย็นก่อนเอาดีๆว่ามึง
เฮ้ย
โอ้ยเอา
มึงกินอะไรเนี่ย
กินกิน
เฮ้ย เฮ้ย
มึงกิน
เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ยมึงมึงกินนี่มึงกิน
ยีราฟ
เออกู
ม้าลายกินฮิปโปด้วยเหรอ
กูกินได้หมดอ่ะกูกินได้หมดอ่ะ
นี่มึงขนาดไปเอามากลับมาจากแอฟริกาเลยเหรอวะ
เหี้ยเกินไป แล้วมึงกินเสือยีราฟอยู่นะ
มึงดูดิคนจะสมองมึงคิดแต่เรื่องส้นตีนอย่างเงี้ย
ใช่ไงกวนตีนใช่ไหมเลย
มึงดูดิเหี้ยยีราฟกับฮิปโป
ยีราฟป้ามมาอะไร
เอ้ยมาลาย มันคิดอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ก็คือกินด้วยปกติ
อันนี้คือเป็นพวกสิงสารสัตว์ที่จะใส่เข้าไปใน อาร์ ที เค วันนี้
ไม่ใช่เขากำลังจะบอกแล้วว่าตู้เนี้ยคือตู้แอฟริกา นะ
อืม
ฮัมมือสมัยแอฟริกาทำมาเฮ ทำมาเฮ ทำมา
ไอ้เหี้ยอะไรวะไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
บอกบอก
กูไม่น่าปล่อยให้พวกมึงเข้าบ้านกูเนี่ย
เอาจริง อันเนี้ยอ่ะถ้าอันเนี้ยอันนี้ก็คือไม้หนีบที่
ไม่ต้องยุ่ง โอเคไหมหนีบเพราะว่าอธิบายอะไรวะ
จากแอฟริกา มีอะไรที่เป็นของแอฟริกาอันนั้นอะไรอะ
นี่นี่นี่ นี่อันนี้มาจากแอฟริกา
แอฟริกา อ่าซอซอดู
เออไอ้นี่เป็น
อันนี้เหมือนแบบเออ
เอ็มร้อยไปไหนนี่เอ็มร้อยเม็ดไปเนี่ย
มันมันใช่มันแบบที่ที่ใส่แบบ
เออ เหมือนคนออ่ะ
ใส่ไปอยู่ในซุป
คาโนเหมือนคาโน
เออเออ
อะไรแบบเนี้ยอ่ะ
โอ้เหมือนว่ะเฮ้ยกินแบบ
เหมือนปะ กินได้นะ
กินแบบไม่
ใช่
วันนี้ต้องใส่ไหม
กู
ใส่ไหมวันนี้วันนี้ต้องใส่ปะ
ต้องใส่กินกับอาติเก้เนี่ย
อ้าวไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวมึงทำเลยแล้วเดี๋ยวตอนที่มึงทำกูจะไปแอบดูห้องมึง
เออ
ว่ามีผู้หญิงไหมกูดูให้หมดทุกตู้อ่ะ มึงชอบเอาไว้ในตู้แน่นะ
ตามสบายเลยเออสบายเลยไป
ไหนไหนเริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มข้างในจะเริ่มเลย
นี่ยังแกะถุงไม่ได้แกกูไปชั่วโมงกว่าแล้วมึงยังไม่ทำสักทีวะ
เอ้มาบ้านกูบนบนหมายเลย
เออเจอ
อันนี้ทอดอะไรก่อนครับ
ทำทำอะไรก่อน
ไม่ก็ต้องทำไข่ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นต้องทำซุป
อันนี้มะเขือเทศคือต้องซอยก่อนหรือวะ
ไม่ก็ต้องตัดตัดตัดก่อนแล้วก็
อ่าเขาเรียกซอยภาษาไทยเดี๋ยวเดี๋ยวยืนซอยมะเขือเทศก่อน
มีแรงซอยไหม
มีอีกปะอ๋อหอมหอมนี่ต้องซอย มันไม่เหมือนหอมของไทยนะ
อ่า
มึงดูสีดิ สีมันไม่เหมือนปกติเห็นไหม
มันมาจากแอฟริกาไม่ใช่นะนิ้วมันนิ้วมัน
ดูผิดโทษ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 
เหี้ย พวกมึงไปนั่งไปนั่งเฉยๆเลยไป
บ้า อืม
ไอ้สัส
อู้
หมดหมดไล่หมดหมด เดี๋ยวไม่ต้องกลับซออีกนาน งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
เออ มากลับ
ในขณะที่เรารอดันโยทำกับข้าวนะฮะ
ครับผม
เราก็จะบุกห้องมันว่าห้องมันเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่
ดังโนเซียกาเนี่ย
เพย์บอยแอฟริกาที่มาเจ้าชู้ในเมืองไทย
ใช่
อ้าว
ไปดูกันดีกว่า
ไป
ว่าแต่ละห้องมีอะไร
เราไปห้องไหนก่อนห้องนอนก่อนดีกว่า
ห้องนอนนะฮะอ่านี้เดี๋ยวเชิญเข้าห้องนอนดันโยนะครับ
นี่ห้องนอนก่อนครับนี่ไฟอยู่ข้างนอก
โอเค ก็โดยปกติดันโยก็จะนอนด้านในนี้คุณผู้ชม
นี่มันห้องน้ำ ว้าว
แต่เขาจะนอนแล้วแต่แล้วแต่ฤดูกาล
ใช่
มันจะมีนอนพื้นที่เปียกนอนพื้นที่แห้งส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจานข้าว
ใช่ เวลากินกินไงเดี๋ยวเราทำให้ดู
เฮ้ย แล้วนั่งไง
ก็นั่งลงไปเลยไม่ไม่มีฝาแล้วไง
เหรอ
อ้าวก็ของตัวเองก็สะอาดอยู่บ้านตัวเองอะ
อ๋อมันมันมันใหญ่ได้ใหญ่
มันเออมัน
ได้ใหญ่ได้ใหญ่
แล้วเวลานั่งอะมันหัวจม
<laughs> เราเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเรโนเวทอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ
อันนี้โอ้โหอันนี้เป็นพรมที่สลักทองมานะฮะ
ครับผม
สุดยอดนะฮะโอ้โห คือดันโยเนี่ยมันมันต้องอะไรก็เป็นทองทองหมด
เออทอง
โอ้โหเตียงไม่น่ารับมันไหวนะ โอ้แล้วดูเตียงมันดิ <laughs> เฮ้ยดูเตียงมัน
<laughs> น่ารักจ้ะ
ทรงทรงไม่น่าจะทนได้นะฮะ
เออไม่แต่คงไม่น่าทำบนเตียงปะ
ทำที่ไหน
โซฟาเลยนะ
ข้างนอก อ่าดูที่ดูอ๋อนี่นี่มันมีมันมีพวกเสื้อที่น่าจะไปแลกมาปะท่าเรือฮอลแลนด์เฮ้ยมีเสื้อทีมชาติไทยด้วยนะเก่ง
<laughs> เออเออ เออ
เก่ง ใส่
ไม่ใส่หัว
ใส่
<laughs> ไม่ใส่กล่องมันทำไม
อ่ามา
คุณไม่ใส่กล่องมันทำไม
<laughs>
<laughs>
ไม่มันมันเป็นไอ้นี่สไตล์ของ สไตล์ของมันเนี่ย
แล้วไปรื้อของมาเอ้ย
เฮ้ยเสื้อนี้เท่ว่ะ
นี่ก็สวยนะ
ไหนๆเราบุกแล้วเราเราก็จะดูสไตล์กันนะตัว
เออเออ
ไฮสมากะ เออเดี๋ยวกูไปเที่ยวด้วย
เอ้ยมันเท่นะ
เออได้อยู่อ๋อนี่อ๋อนี่นี่อันนี้อันนี้กระเป๋า
กระเป๋าผู้หญิงเขาเออ
นี่กระเป๋าของมัน
ของมันเหรอ
สไตล์มันเลยเนี่ยวันนี้
เนี่ยใส่เดี๋ยวใส่มาให้ดูหน่อย
โคตรเยอะเลยอะนาฬิกามันอะ อืมดูดิ
โอ้โห
อืมโคตรเจ๋ง แต่แต่ห้องเขาดีไซน์ดีนะ
โอ้
ตรงนี้เป็นโซน
จริงๆนี้มันจะมีอะไรอ่ะมันต้องมีอะไรเนี่ย
มันเป็นลิฟต์ พอปิดแล้วมันลงไปเลยเออ
มันกดปึ๊บไป นี่มันไอรอนแมนปะ เฮ้ย
กูยังอยู่นี่สัตว์
อ่ะ <laughs> เออ
เฮ้ยแต่ก็ดีไซน์มาแบบนะห้องเขานี่แบบ
มันเหมือนเป็นแบบมุมแบบนั่งเล่นนี้ป่ะ
ไม่ก็ตรงนี้เป็นโซนของคุณเออ
โอ้โห
เนี่ยคุณเนี่ยคุณเนี่ยต้องห้องแบบนี้ผมบอกให้
<laughs>
นี่อ่ะ ครีมผิวขาวเห็นป่ะ Extra White เนี่ย
มึงทาทำไมไม่ใช่ของเขาหรือเปล่า
<laughs> อาจจะเป็นของแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออ คุณอย่าไป discredit เขาทำไม
อันนี้นะใครเจอนะครับก็สามารถแจ้ง
แจ้งได้เลยมีเบาะแสครับผมเรามีท่านำจับให้
ปปสได้เลยนะครับเพราะว่า ใช่ใช่ตอนนี้กำลังตามหาตัวอยู่นะฮะ ชื่ออาจิเก้นะฮะ
อาจิเกอาลาบาลาเฮ
นะฮะ กูว่าน้ำมันระเบิดแล้วมั้งเฮีย
<laughs>
เอ้ย
ทำอะไรวะพวกมึงอะ
เท่ปะล่ะ
ไง นี่สไตล์ไง
เออเนี่ย
สไตล์เนี่ย
เนี่ย
เท่ปะ
เป็นไง กางเกงขายาวข้างในแล้วก็ขาสั้นข้างนอกนะ ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมึงแต่งตัวเท่ว่ะ
ว่า
ได้เหรอ
ได้วะได้
กระเป๋าแม่งสุดเลยว่ะ
เออ
นี่เนี่ยมึงถือ
เออถือนี่
ไปดูข้างนอกข้างนอกกัน
เออไปไปไปเหมือนคนมาเก็บตกอะนะ
<laughs>
<laughs>
แป๊บเดียวเองอ่ะ
มา มันเหมือนไอ้นี่เลยนะที่กูบอกคีนัวคีนัว
เป็นไง
<laughs> เป็นไงเป็นไง
มึง
มาทะเลที่ไหนเนี่ย
นักท่องเที่ยวอ่ะ นักท่องเที่ยวจะมา
ไอ้ฉีโร่什么水啊？
ซอยซอยไหนสิ
谁超是谁啊？
มาสิกาไม่ว่าใส่
อ๋อไอ้นี่คุยภาษาอะไรเนี่ย
啊，你小水，你小อร่อยมาก
วัดกุชมาโกจะปาซา
อีกกี่นาทีสุก
โอ้ จะหมดแล้วประมาณไม่เกินสิบนาทีแล้ว
วิวห้องเขานี่วิวหลักล้านนะครับมาดู
ใช่ครับ
นี่คือวิวข้างนอกห้องเขาดู
เป็นเมืองทอง
สวยมากผมชอบมากวิวดีมากมันแบบอากาศดีแล้วก็ไม่มีตึกอะไรมาบังทั้งสิ้นเลยตรงนี้ไม่มีตึกเลยโคตรดีเลย
ดันโยร้อนไหมตอนปกติร้อนไหม ในห้องร้อนไหม
ก็ข้างในร้อนบ้างบัดข้างนอกก็ไม่ร้อนอ่ะ
ข้างในร้อนนะฮะแต่ข้างนอกไม่ร้อนเป็นไง
นี่ไงที่
ข้างนอกเย็นข้างในร้อน
ที่พวกมึงยินอยู่แหละไม่ร้อน
ไม่ เหรอ
เออ
เออมาแล้วกูก็งงเหมือนกันนะ
มึงอะไม่รู้เรื่องเลยนะมึงอะ
พูดอะไร
ข้างในนี่ก็ร้อน
เออข้างในร้อน
ฮะ
เออ
แต่ข้างนอกไม่ร้อนถูกป่ะ
เออนู่นนะเขา
เออไม่รู้เรื่องพวกกูไม่รู้เรื่อง
แล้วแดดแดดมันส่องเข้ามาป่ะ
ก็มีนะเช้าอะมี
ตอนเช้า
เฉา
เช้าก็มี
ตรงนั้นเขาขายว่ามุมนั้นนะตรงขอบขอบบ่อ
มันเหมือนมีตังค์จะซื้อเนี่ยถามจะไหนเขาขายไหม
ครับ
นี่นะฮะอันนี้รีซอร์เป็นพรีเซนเตอร์ไนกี้อยู่แล้ว
ครับ
เอ็มบัปเป้คุณมียัง
มีแล้วผมมีแล้ว
อ่าแต่
แต่นี่มันเอ้ยตัวใหม่
เอ็มจักเคครับ
โอ้โหมาแล้ว
เอ็มจัคเค
คีเรียนเอ็มจักเค
ไม่ใช่ของเพื่อนกูไม่ใช่ของกู
นะฮะ คีเรียนเอ็มจักเคนะฮะ
คีเรียมเอ็นจัคเค
อันนี้คือเขาปักชื่อเป็นในนี่เลยชื่อนักเตะ
ชื่อนักเตะ
อันซ่านะฮะ
อันซ่าครับผม
อันซ่าลอสต็อกนะฮะ
ไม่ใช่นี่นี่เอมี
เออเห็นป่ะพื้นเนี่ยเขามี
ไม่ปิด
soft ground กับ firm ground นะฮะอันนี้เลอะกาวนะฮะ
อันนี้เป็นอะไร
แล้วหนังเนี่ยตรงเนี้ยถ้าถ้าดูกันนะมันจะเป็นหนังหนังงูหลามนะฮะ
งูหลามอ่ะ
งูหลาม
สามไม่น่าไม่น่าเอ๊ะเอ๊ะ
นิกเกอร์นะฮะอันนี้คือแบรนด์นิกเกอร์
นี่เกนี่เก
นิกเกอร์นิกเกอร์นะฮะ
นี่เกเอ้ยเอ้ยโย่นี่เกโย่มันนี่เก
ดันโยเนี่ยเป็นคนเอาจริงๆนะ
ดูอะไรดูหนังอ่ะเอาไป
สไตล์มันเนี่ยโคตรดีเลย อ่าเนี่ย
อ่ะ
ช่วงหลังๆอ่ะ
นั่นเป็นรองเท้าผู้หญิง
<laughs> นะฮะ
นี่พิวมาอ๋ออันนี้คือซื้อมาแหละ
ขอมานะฮะแล้วก็แป้งเนี่ยก็คือไว้ทาก่อนใส่รองเท้า
เท้าผมก็เท้าเหม็นของมันไม่มี
มีมี รองเท้าดันโยมีเนี่ยมัน
ใช่นี่ของกู
ใส่มึงนี่สวยดี
ใส่
ใส
ไซส์
ใส่อยู่ใส่อยู่
สีแดงสีแดงสีแดง
นี่
โอ้มันขอบมันเก่าๆแล้วไม่ใช่ของ
มันทำไมมันดูเล็กวะ
นี่
มัน
โอ้นี่โอ้โหดูรองเท้ามันนี่เยโด เยโด
ไอ้มีสไตล์เว้ยสไตล์เว้ย
มีสไตล์ด้วย
เออกูมีเว้ย
ใส่ใส่
เออเนี่ยได้เลยโคตรเจ๋งเลย เข้าชุด ดันโยยังใส่อยู่ว่าคู่สีน้ำเงินเนี้ยเท่เลยว่ะ
ไม่มันไม่ค่อยได้ใส่
กูไหนวะ
เนี่ยกู
ก็ใส่นะใส่ใส่
ว่าไปขาย เอาไปขายได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเข้าชุดว่ะ
กูแต่งตัวดิ
เฮ้ย
ได้ไว
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ตัวนี้กู กำลังจะ ทำไข่อยู่ไข่เสร็จแล้วเออไก่ไก่เออไข่เสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ต้องตัดโทมาโต้นิดนึงเพิ่มเออเออมะเขือเทศแล้วก็ใส่ไปทำซุปอะไร
ไข่ เออไก่ อ่า tomato มะเขือเทศ อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ต่อไปใส่อาจิเค
อาร์ จี เค
อยู่ใน
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ แล้วก็โปมึงอะได้กินอะ ต้องเสียแน่
เย้ย ดูงี้กูซื้อของเซเว่นเลยชั่วโมงกว่ายังไม่ได้แดกเลยสัตว์
ชั่วโมงกว่าไม่ได้กินเลย
เนี่ยเดี๋ยวเรา
ต้องมึงทำอะไรวะ
แต่งแต่งผมแต่งห้องให้คุณเนี่ย
เอ้ย
ของแต้นะฮะอันนี้ของแต้ มาพร้อมกัน
ว่า
ไม่ใช่เอากระเป๋ามาโชว์ทำไมเธอเอาพวกนี้ไปโชว์
เหี้ย
เออไว้งั้นนะเออ อย่างนี้
เออได้ว่ะ
เป็น
และข้างในที่เป็นสีชมพูเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่ามีคนมีแฟนอ่ะเออ
อ่
อ๋อเพราะ
เออ
า
แบบความรักสีชมพ
ความรักูเออประมาณใช่
อืม เออโอ้โหจับได้พอดีเลย
อืม
เยี่ยม
เขาเย็บติดมาแล้ว
ไม่
ดำ
จริงๆอ่ะกูเนี่ยเหี้ยไม่
เหมือนอะไรวะกิน
มันมีกลิ่นแบบ เขาเรียกเปรี้ยว
ดูดีป่ะ
เหมือนไหมเหมือนในรูปไหม
ยังไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ดูดี
ๆยัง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 เดี๋ยวต้องเอาโมโมโมเทโมขึ้นมาก่อน
tomato
บุตรมุย
นี่นะฮะโอ้โห
เฮ้ยน่ากิน
ไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องความมันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะมันแน่นอน
มันแน่
มึงเอาไปแล้ว
อืม อืม กูใส่ของกูเอง
อยู่ทำอันนี้ให้แฟนกินปะ
พวกเขาชอบกินเหมือนกันนะ
เหรอ
ใช่ชอบกิน
แล้วกินกับจีเคเนี่ยเหรอ
ใช่จะกินเนี่ยชอบกิน
อืม แล้วต้องเขาเรียกอะไรต้องกินต้องมีเครื่องปรุงอีกไหม
มีอะไรนะ
มีซอสมีอะไรอีกไหม
ไม่ก็ต้องใช่เดี๋ยวใส่ตอนที่
อ๋ออันนี้คือใส่แยกเหรอหรือว่าแบบ
ไม่ใส่ใส่
กินไปกินไปก้อนๆเลย
ไม่ใส่ใส่ข้างบนแบบมันมันเนี้ย
อ๋อ
โรยโรย
เราก็แบบโรยกินไป
เรียกว่าโรยโรย
โรย
โรยเกลือ
โรยเคลียร์
<laughs> เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วดูนะอาทิกี้ตำเสร็จแล้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไปซื้อเดสกา
เราก็ใช้ใช้ตัวนี้ด้วยนะ
อุ้ย อันนี้เหรอ
ใช่ใช่
แม็กกี้คูป
ชิมชิมก่อน
บีบบีบ
แม็กกี้คูป
นะเออ จริงๆอ่ะใส่เราก็แบบ
แต่นิ้วหน้าตรงกลางเลย
ดำมานั่งนี่
ขยะอ่าอ๋อโอเคโอเค
เออขยันแบบเออใช่ใช่
ดำใช้มือกินดำบอก
เออก็เดี๋ยวต้องใช้มือกิน
ก็มันนะก็มันจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งใส่ที่รอก็ก่อนนะ
ไหน
ก็นี่แม่ง อ่ะพี่ภูอ่ะพี่ภูเร็วดิ
อ่ะพี่ภู
โอเคขอโทษขอโทษ
อ่าใส่ใส่ใส่เออ อ๋อกูเข้าใจว่า
นี่
ถ้าคนอบ้านเราเขาจะใส่ผัดไปเลยแต่นี่ไม่
เออรวมไปเลย
อืมอืมทำไมก่อน ใช่ทำแบบนี้
ยังร้อนอยู่เลยนะ แล้วเขาใส่กันแค่เนี้ยเหรอ
ใช่ใส่แค่เนี้ย
มันน้อยเปล่าวะ
ร้อนป่ะ
ร้อน
อย่าใส่เยอะนะถ้าเยอะไปก็กินไม่ได้
จริงเหรอมันเค็มเหรอ
ใช่จะเป็น
เฮ้ย
สาม
มัน
กินไปก่อนกินไปก่อน
มันเค็มได้ซอ
จริงปะ
ได้นะได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่
อร่อยอร่อยเออรสชาติดีเลยนี่มันหกแล้วแต่
กูจะแกะไก่ไว้ร้อนขนาดนี้
ร้อนนะ
ร้อน
ไก่ร้อน
อันนี้มี
อันนี้น้ำจิ้มเกาหลีอันนี้น้ำจิ้มไทยไทยอีสานนะอันนี้น้ำจิ้มญี่ปุ่น
ครับ ครับ
อืม
ไทยอีสานคืออะไรวะ
ก็กินของแอฟริกันไปก่อนเสร็จแล้วให้ให้ครบอยากครบที่อยากจะกินค่อยมาจิ้มแล้วก็ลองดูว่าอันไหนมันเข้ากันที่สุด
อืม อืม
อันเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหนี่ไก่เขาแบบเหมือนเชฟทำเลยนะ
อืมไก่ดูดิสิกรอบมากเลย
ใส่นี่ด้วยใส่นี่ด้วย
ทีละคนต่อพี่ต๊อบก่อน
ใส่แบบเนี้ยเออ
นี่
ของกู
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ไอ้เนี่ย มันมีความเปรี้ยวๆของมันใช่ป่ะ
อันเออ
ใช่ใช่ใช่มัน
ผักก็แบบไอ้เนี่ยไก่คือ
ใช่ครับมันมันมันเออเออมันมิกหมดอะเออ
มัน mix ได้หมดเลยนะ
ไม่ต้องปรุงรสเลยนะ
ใช่ อืม
เออนี่นี่แค่ลองเมื่อกี้ลองข้าวลองก็อร่อยแล้วนะตามผมนะ
นะ อร่อย
หิวหิว
แล้วมันแดก
อันนี้อยากกิน
กูอยากกินจริงๆ
มันแดกไม่ได้ด้วย
มัน
ปวดท้องว่ะ
เออว่ะเฮ้ยแม่ง ปวดโอ้โหแบบท้องเสียเลยอ่ะกินอะไรวะ
ไก่อ่ะ ไม่ต้องหมักก็ได้
อืม
เพราะมีไอ้ผงเนี่ย
ใช่ อืม อร่อย นี่กูหิวว่ะ
อืม อร่อยว่ะ
สรุปอาเจเก้นี่คือเหมือนข้าวไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
กินนัวกินนัว ฟิลกินนัวเลย
เหมือนผมกินเนี่ยขนมขี้หนูอ่ะเห็นไหม ขนมไทยอ่ะ
อ่า
ขนมขี้หนูนี่เป็นผงอ่ะน่าจะอร่อยดี
เดี๋ยวกูเห็นพวกมึงกินกูอยากกินไอ้
กินไม่ได้เลย
แม่
แล้วออกกินได้เมื่อไหร่เดี๋ยว
ตรง หกโมงครึ่ง
เออจิ้มเลยจิ้มเออจิ้ม จิ้มทุกอันเลยนะลองทุกอัน
แล้วไก่ชิ้นมึงทอดกินได้เลย
ใช่โอ้
เอ้ยซอสเกาหลีก็ได้
เอาเลย
อืม
อืม
อร่อย
พี่บอกคืนนี้
ขวาสุดขวาสุดอ่า
ไม่เข้าไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
ญี่ปุ่นเนี่ยโชยุ
เออเข้า
โชยุอ่ะ
อืม
เดี๋ยวปิดท้ายที่ทีเด็ดไทยอีสาน
ไม่ได้โชยุไม่ได้
อืม
โชยุไม่ได้เลย
อ่ะ ไทยอีสาน
ไทยอีสานช้าช้าช้าๆอ่า
อืมไทยอีสาน
เออ เออจัดไปจัดไปเยอะ
เขียวเลย
ๆทีละคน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 
แม่นาย
อ้าย
ไม่ได้นะ
อะไรวะ
แบะ แบะบ้า
อะไรวะ
อะไรวะ
คนอีสานเขากินน้ำจิ้มเนื้อ
น้ำจิ้ม
เนื้ออะไรวะ
น้ำจิ้มเนื้อวัว
ดีเออดีเนื้อวัวดี
ดีเหรอเป็นดีอ๋อหัวขม
รีบกินน้ำเลย
หืม
ไอ้เหี้ย
รสชาติกูกำลังดีๆอยู่ไอ้ฮะเฮ้ย ไอ้พวกนี้กำลังอร่อยเลยอ่ะ
ผมแบบขมปลายเลยอ่ะขมแบบ
เออ
ที่ตอนแรก
ก็เนี่ยที่เขาใส่ก้อย
เหรอ
เหรอ
นี่แหละนี่คือดีวัวอ่ะบทสรุปขอบทสรุปไก่อาเจเก้กับซุปอะไรพวกนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยฮะถือว่า เพื่อนรักเราทำได้มีฝีมือ
เหรอ
เยี่ยมนะ
อ่ะ
บางคนไหน
อร่อยไอ้เหี้ยไม่กินหมดเลยอร่อยได้ไงวะ
มึงอร่อยจริงเปล่าวะ
เออเออ
อร่อยจริงนะ อาจิเคเทียบไม่ได้ว่ามันเหมือนอะไรนะ
อืม
อืม
มันคืออาหารแบบสไตล์แอฟริกันนั่นแหละ
อืม
ใช่ใช่
อืม
เกินคาดไปจากที่คิดไปตอนแรกเยอะไหม
ถึงคาด
อืม เลยครับ
ตอนทำเมื่อกี้ก็คิดว่า ไม่น่ามีรสชาติอะไรเลยเพราะ ไม่ได้ปรุงอะไรเลยถูกป่ะ
ไม่ปรุงเลย
ที่ผมถามว่าแล้วมันต้องกินกับซอสอะไรป่าวะเพราะมันดูน่าจะจืดแต่กลายเป็น
อืมอืม
มีแค่ไอ้ไอ้นั่นเดียว
ใช่ใส่มิกซ์อะเออโก
ดีเลย
อืม
โก
ดีเลย
อันเนี้ยแต่เมนูที่จะก็ปรุงมาหน่อย
อ่า
ใส่แบบเกลือพริกไทยอะไรเงี้ย นั่นเลย
นะอะไรมันเฉยทืมเทิมเฉย
เกลือ
ไม่แล้วไอเนี่ย ตอน ดมแล้วกินแยกเปล่าๆไม่ค่อยอร่อยนะ
ข้าวนะเออเออ
เออแล้วก็นัวๆ
ใช่ใช่ใช่ ดูแบบนี้อร่อยเออใช่ใช่
เปรี้ยวๆแต่พอมากินเนี้ยไม่รู้สึกเลยเว้ย
อืม
ใช่ใช่เวลามา mix อะโกโก้อร่อย
อืม อร่อย สุดยอด วันนี้ได้มีโอกาสกินอาหารแอฟริกันของแท้นะฮะ
อืมเยี่ยม
เดี๋ยวครั้งหน้ากูตอบแทนมึงคืน
เออกินอาหารไทย
ไปบ้านกู
อ่า
ได้
เดี๋ยวกูเอา
เดี๋ยว
อืม
ไม่ต้องไปบ้านกู
<laughs> ปันมันไก่ลิโซเหรอ
ไปที่อื่น เอาไปดีกว่า
ไปบ้างไปที่อื่น
เดี๋ยวชวนไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวของป่า
ของอะไรนะ
ของป่าไม่ใช่ป่าเขาไอสัตว์ของป่า ป่า forest อ่ะ
เป็นแบบไหน
อ่า snake
เป็นแบบไหน snake
snake
มา snake ไอ้เหี้ยกูไม่
crocodile
มึงกินคนเดียวไอ้
เป็นไงซอ เยี่ยมไหมไม่ได้กูดไหม
เฉยๆผมเฉย
ตัดหมดแล้วนะ
ๆดีว่ะ
สุดยอดนะฮะวันนี้มาบุกบ้านดานโญ่นะฮะ
ดีมาก ครับผม
มากินอาหารเที่ยง อาจิเคนะฮะอร่อยจริง ใครยังไม่เคยกินนะฮะให้ไปลองมีแถวซูมิทใช่ไหม
ก็มีมีที่
อืม
นี่แหละฮะหนึ่งวันของดานโญ่นะฮะทอดไก่อย่างเดียวหมดไปทั้งวันแล้ว
<laughs> กว่าไก่จะสุก
นะอ่ะประมาณนี้ อี พี นี้ก็เดี๋ยวเราจะไปไหนทำอะไรอีกก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะฮะฝากกด
ครับผม ได้ครับ
subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์ก็ให้ไปถึงแสนซับกันเร็วๆ
แต่พี่ต๊อบจะได้แดกขี้ครับผม
ไอ้สัตว์
<laughs> ผมไม่ลืมแน่นอน
ไปแล้ววันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวไปกินต่อสวัสดีครับ
แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ see you.
See you.